ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ตึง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 แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ ตังตัง ตึงตึงฉันว่ามันไม่ได้ร้องแบบนี้ฉันจำทำนองไม่ได้ประมาณว่าฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งคนรักคนคุยเนี่ยนะเขานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งไหมไม่จำเป็น เขานั่งคิดพิเคราะห์วิเคราะห์พิจารณาถึงความเป็นไปได้ แล้วก็สารตะเอาเรื่องอายุอายะสุมอยู่ในหัวในทรวงอกเขาเนี่ยนะงัดออกมาเคลียร์เป็นเรื่องเรื่องเรื่องไป อ่าเขาคิดเกี่ยวกับเธอยังไงบ้างยุวดีเรามาดูสิ ยุวดีคนคุยเธอเนี่ยมันรู้สึกยังไง วิววิววาบวาบหรืออยากตัดจบหรือจะไปต่อยังไงมาดู action เขาสิอ่ะ อ่ะเขาต้องการจะไปต่อหรือเปล่าว้ายเขาเลือกเธอแล้วล่ะ ถ้าเป็นคนคุยก็คนคุยเบอร์หนึ่งแม่หนูไม่เอาคนคุยใครเป็นคนคิดคำว่าคนคุยเนี่ย บอกมา หนูจะเอาน้ำหวานเฮลบูบอยเนี่ยไปราดหน้า สวนผักหน้าบ้านเขาเออทำได้แค่นี้ก็อย่าทำ <laughs> มันจะได้เข้านั่นน่ะไปหาจ่าเฉยเปล่าๆมันจะเสียเวลาเวลาอ่ะเขาเลือกเธอเป็นตัวตึงก็ได้อ่ะไม่ต้องเป็นคนคุยเบอร์หนึ่งเบอร์ตองอะไรเป็นเลือกแล้วอ่ะเดี๋ยวมั่นหน้ามั่นโหนกเกินไปแล้วบางทีมันไม่ได้เข้าใจไหม เออเว้นไว้คือความเสียใจบ้างแม่มันหนูไม่หนูเป็นคนมั่นหน้าค่ะหนูไม่อยากเสียใจหนู ไม่ชอบการเสียใจหนูพร้อมรับทุกสถานการณ์เธอแมนมากนะเธอแมนมากเธอน่าจะไปสมัครทหารกองเกินปีนี้นะเออถ้าเธอไม่กลัวไม่เสียใจเออคิดไปได้ทำตามใจฝันไม่ต้องกังวลอายุอายะได้เต็มที่เลยจ้ะเพราะว่า มันถ้าเธอกล้ารับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองไม่ว่าจะสมหวังหรือผิดหวังยังไงเก่งสุดๆนะจ๊ะอ่ะ ตอนนี้เขารอการเปิดตัวแต่ก่อนที่จะเปิดตัวได้เธอจะต้องผ่านคุณสมบัติเงื่อนไข อะไรบางอย่างที่เขาคิดตอนที่เขานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อเนี่ยคุณสมบัติที่หนึ่งคือหนึ่งเธอต้องเป็นอมิตาทาทายังเธอต้องเป็นสาวน้อยเป็น แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็ร่างร่างมันทุกตัวนึกออกปะ เธอจะต้องทำตัวเป็นผู้หญิงมหัศจรรย์ไม่มีดราม่าไม่มีความเสียใจไม่มีบ่น แม่หนูเป็นคนชอบบ่นมากหนูเป็นคนชอบเสพเรื่องดราม่าหนูเป็นคนอคติหนูเป็นคนที่ต้องคิดลบไปก่อนว่าชีวิตหนูไม่เคยเจอเรื่องดีๆเลย แม่จะให้หนูมาเปลี่ยนเป็นแมลงตัวนั้นตัวนี้ไม่ได้ค่ะแม่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นตัวของตัวเองไปเลยมันจะมีคนที่ชอบผู้หญิงประเภท มหัศจรรย์ในรูปแบบของข่าวข่าวอาชญากรรม ข่าวเอ่ออะไรอะ ข่าวด่วนทันเหตุการณ์ข่าวสถานการณ์บ้านเมืองที่ฉุกเฉินข่าวด่วนแทรกอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นถ้าตีเป็นข่าวเธอเป็นข่าวประเภทนั้นไม่ใช่ข่าวสีสันบันเทิงไม่ใช่ดาวกระจายไม่ใช่นายเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้อง นะเธอเป็นข่าวอาชญากรรมไปบางผู้บางคนก็ อาจจะ อ่า เธอเป็นสาวมหัศจรรย์นี่แหละ แต่เป็นในสไตล์ของเธอนะจ๊ะ อ่า ต่อ อ่า อันนี้สอง เธอต้องเป็นคนสดใสร่าเริง ไม่ใช่แบบ สดใสร่าเริงแบบ มีวัยวุฒินะเธอ ไม่ใช่แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ยังไปเล่นโดดหนังยางกับเด็ก แล้วก็โพสต์ลง แม่ไม่ได้หรอ นี่มันคือตัวตนหนูก็เป็น อ่า เป็นคนที่มี เรื่องมหัศจรรย์ทุกวันในสไตล์ของเธอ เป็นคนสดใสร่าเริง แล้วก็เป็นคนที่ขยันทำมาหากินจ้ะ ถ้าเธอผ่านสามข้อนี้นะจ๊ะ เขาจะเลือกเธอแน่นอน ตึงแน่นอน ไม่ใช่ตึงที่ตะเข็บกางเกงกระโปรงอย่างเดียว ตึงไปทั้งตัวทั้งขอบเสื้อกางเกงกระดุมหลุดดังเต็กดีใส่หน้าเขาเลย เพราะฉะนั้นถ้าเธออยากเป็นตัวตึงระดับแบบ ขากางเกงแตก นั่งนั่งอยู่ขากางเกงแตกเนี่ย ตัวตึงแบบนั้นเลยนะคะ ให้เขาเลือกเลยเนี่ย เธอต้องผ่านสามด่านนี้หนึ่งเป็นผู้หญิงมหัศจรรย์ เลือกเอาจะบ้าๆบอๆหรือจะเป็นแบบสมวัยหน่อย เป็นคนน่าเชื่อถือก็ลองวาดภาพ image ดีไซน์ออกแบบตัวตนของตัวเองดูว่าแบบไหนที่มันจะ match กับเขาแล้วเขาจะเลือก บางทีก็ตึงเกินไปเนี่ย ก็ต้องรู้จักเดินทางสายกลางตามพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเขาบอกนะ มากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ได้ พอดีพอดีนะ เอาให้มันกลมกล่อม เหมือนปรุงอาหารก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะให้คนติดใจเนี่ยเหมือนเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะให้คนติดใจกลับมากินร้านเราอีกเนี่ย ใส่ เกลือลงไปครึ่งถุงอย่างเงี้ยเขาจะกินไหมล่ะ <laughs> เขาจะกลับมากินไหมมันก็ไม่ได้มากไปถูกไหม อ่ะแต่ว่าถ้าทำน้ำซุปอ่ะน้ำซุปต้มน้ำซุปหม้อหนึ่ง ใส่เอ่อเกลือไป หัวนิ้วก้อยดีดไป ผงชูรสดีดไปหัวนิ้วก้อยพริกไทยดีดไปมันยังไงมันจืดเขาจะกลับมากินไหมก็ไม่ตัวเลือกมากมายร้านเยอะแยะก๋วยเตี๋ยวจะมากินร้านเธอทำไมจืดก็จืดเค็มก็เค็ม วันไหนเค็มก็เค็มวันไหนจืดก็จืดไม่มีความพอดีเลย แต่มันอาจจะมีคนชอบแต่มันก็ไม่ใช่ปริมาณที่จะมีเยอะไงคนที่ชอบ แบบ เค็มแบบ ไตเรียกพี่ไตเรียกพ่อไตเรียกปู่อย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นเอาให้พอดีนะจ๊ะอ่ะเพราะฉะนั้นเธอไปดูว่าเธอมีคุณสมบัติครบสามข้อหรือยังส่วนอาชีพการงานเนี่ยถ้าใครมีหนึ่งงานแล้ว เต็มละเวลาแน่นละ ทำอย่างอื่นไม่ไหวแล้วก็ไม่เป็นไรนะเธอแต่ว่าถ้าจะให้เขาเลือกให้เขาชูดเลยพลังงานที่เหมาะสมก็คือ ถ้าเธอแบบมีงานทำเป็นหลักอยู่แล้วเธออาจจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีความกระตือรือร้น ในการแบบ ดูแลตัวเองก็ได้ทำงานหลายๆอาชีพก็ได้หรือว่ามีงานหลักงานรองเพราะว่าชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนเขาจะได้มองเห็นว่าเธอเป็นคนที่มีการวางแผนล่วงหน้าไม่ใช้ชีวิตแบบไปวันๆนะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวจองแบบพิมพ์หรือแบบโทรตามมาจากต๊อกต๊อกก็บอกแม่หมอหน่อยนะคะ อ่าจะได้ ให้กันไป เพิ่มกันไป อ่ะแล้วก็จองคิวล่วงหน้านะจ๊ะ จองวันนี้ดูวันพรุ่งนี้ อ่ะเร็วสุดนะ เร็วสุดก็คือราคาจะแรง แต่ถ้าจองล่วงหน้าก็จะมีแบบ อืม ย่อมเยาให้นะจ๊ะ แล้วก็แถมแถมกันไป อืมมันจะดันใช่ไหมเนี่ยพูดเนี่ย อ่ะโอเค แอดใต้รูปภาษากระจายมี ไอ ดี บ้านแม่นะคะ แอดมา Sirimongkol87 นะคะ ตัวเล็กทั้งหมดแล้วทักมาด้วย อย่าแอดมาแล้วไม่ทักไม่เห็นนะเด้อสู อืม แค่นี้กดรูดขวามือ แปดหมื่นแปดพันเก้าสิบเก้า ปุ่มด้านข้างเป็นกำลังใจแม่หมอด้วยนะจ๊ะ